สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง แผ่นเตาอินฟราเรดนะครับ สั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ ในกล่องนั้นมี 2 ชุดนะครับ สั่งมา 2 ชุด ชุดละ 4 แผ่น ชุดหนึ่งก็ 500 กว่าบาทนะครับ 2 ชุดก็ 1,097 บาท มาดูด้านในนะครับว่ามีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับ ก็จะแพ็ค ห่อ กันกระแทกมาให้นะครับ ผงปูนทนความร้อนนะครับ แล้วก็เรซิน 2 ชุด เรซินก็เอาไว้ผสมกับ ปูนผงนะครับ 1 ชุด 500 กว่าบาท ถ้าสั่งเป็นหัวเตาสำเร็จมาเลยนะครับ ไม่ต้องมาใส่เองนะครับ ก็ 900 กว่าบาท ค่าส่งก็เป็นพันนะครับ 2 หัวก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท ถ้าเรา ซ่อมเองได้ก็จะประหยัดไปอีก 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นร่อง เป็นลายแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาแกะให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะ ถอดเตาแล้วใส่แผ่นนี้ให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ